ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เสื้อมือสองมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจ ขวัญเสื้อวินเทจ ยายสังวาล
อืม
ครับ
เป็นประสบการณ์ของใครคุณสนอต
ครับ อ่า อันนี้ต้องบอกก่อนว่า อ่า เป็นประสบการณ์ของป้าสะใภ้ผม อ่า ชื่อป้าเนียน
ป้าเนียน
ครับ
ป้าเนียนเนี่ยคือจะเป็นเมียของลุงเจี๊ยบ
อ๋อ
ที่อยู่กินกันปัจจุบันอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ คือแบบว่า อ่า ลุงเจี๊ยบอ่ะเขาเล่าเรื่องเยใบให้ป้าเนียนฟังว่าเออเรื่องมันเป็นอะไรยังไงเงี้ย
ครับ
ครับ
แล้วแล้วทีเนี้ยป้าเนียนเขาก็แบบว่าพูดขึ้นมาว่า อ่าเขาเขาจะเรียกลุงเจี๊ยบว่าพ่อมึงแม่มึงอะไรเงี้ยพ่อมึงอยากอยากฟังเรื่องของเนียนปะล่ะ
อืม
ครับ
เนียนก็เคยเจอเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ
อืม
ื ม
ก็คือตอนนั้นย้อนไปสิบห้าปี อ่า ตอนนั้นอ่ะ ต้องบอกก่อนว่า อ่าป้าเนียนอ่ะ คือยังไม่ได้มาเจอกับลุงเจี๊ยบ ยังไม่ได้แบบมาคบกันอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
คือตอนนั้นอ่ะ อ่า กำนันแช่ม อ่า เขามาที่บ้านของป้าเนียน มาหาแม่ของป้าเนียน ก็คือว่าจะให้คนอ่ะ ไปช่วยดูแลแม่เขาหน่อย เพราะว่า กำนันอ่ะ คือต้องมี อ่า ไปประชุมที่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย คือต้องไปประชุมสองวันเงี้ย จะจ้างให้แบบว่าไปดูแลแม่ที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก ก็คือว่าจะท่อนล่างคือจะไม่มีแรงเลย
อืม
แต่ก็ยังสามารถพูดได้อะไรได้
ครับ
ขยับแค่แบบท่อนท่อนบนได้อะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือตอนตอนนั้นก็คือว่าป้าเนียนอ่ะคือไม่มีงานก็คือว่าเขาก็รับอ่ะคือว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูแลให้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่ากำนันอ่ะก็คือพาป้าเนียนคือขึ้นรถมาก็คุยเรื่องหน้าที่ว่าแต่ละวันเนี่ยคือป้าเนียนต้องทำอะไรมั่ง แต่ก็คือจะมีอาบน้ำให้กับอายายสังวานอะไรอย่างเงี้ย ป้อนข้าวป้อนอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ป้าเนียนบอกว่ามันแปลกคือว่าอ่ากำนันเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ช่วงกลางวันอ่ะในห้องของยายสังวานอ่ะของแม่เขาอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปเปิดผ้าม่านอะไรแบบให้แสงมันเข้านะ เพราะว่าแม่แกคือแบบไม่ชอบแสงแดด
อืมอืม
อืม
ก็คือไม่ชอบแสงแดดคือจะบ่นว่าร้อนว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม แล้วและอีกอย่างหนึ่งคืออาเขาบอกว่าอาแม่เขาเนี่ยคือจะเป็นเหมือนอาไซเมอร์ด้วย คือจะชอบพูดอะไรนึกจะพูดอะไรก็พูดเนี่ยทำแบบเหมือนแบบพฤติกรรมแปลกๆอะไรเงี้ยคือก็ไม่ต้องไปถือสาแกนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลงหลงลืมลืม เออเออ ครับ
ครับ
ก็คือป้าเนียนเขาตอนนั้นก็คือรับฟังเนี่ย ตอนนั้นจนมาถึงบ้านก็คือว่าป้าเนียนก็อ่าเข้าไปที่บ้านของกำนันกำนันก็พาเข้าไปอาก็เปิดห้องเป็นห้องของยายสังวานที่เขานอนอยู่พอเปิดห้องไปคือป้าเนียนบอกว่าโหกลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบเน่าๆอ่ะเหมือนแบบมันเหม็นอับเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหน้าตรงหน้าต่างเขาแบบไม่ได้เปิดอะไรเลย
เออ ไม่ได้เปิดเออครับ
อืม
ครับ แล้วแล้วทีเนี้ยไอ้นั่น ป้าเนียนก็ถามกำนันว่าอ่ากลิ่นอะไรกำนันทำไมมันแรงจังอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยกำนันก็บอกว่าเออมีอีกเรื่องนึงนะที่ผมลืมบอกคือว่าแม่แกคือเป็นโรคอะไรไม่รู้คือกลิ่นตัวแบบจะแรงมากคือแบบว่าเหม็นเน่าตลอดอ่ะ
อืม
แกไม่ได้อาบ
ครับ
ก็คือว่า
น้ำหรือว่ายังไงครับ
ก็คืออะอาบน้ำนะแต่คือว่ากลิ่นมันก็ยังมีมันยังมีกลิ่นแบบว่าปะปนคุ้งๆเน่าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือหลังจากที่ว่ากำนันคือแบบชี้แจงอะไรเสร็จว่าเออต้องทำอะไรมั่งอะไรเงี้ยคือกำนันเขาก็ ออกเดินทางไปอย่างเงี้ย พอกำนันออกไปอ่ะคือเรื่องแปลกๆคือมันก็เริ่มขึ้นเลย อยู่ดีๆคือยายสังวานก็เหมือนแบบลุกขึ้นมาแบบนั่งก็คือแบบว่า ลุกขึ้นมานั่งแล้วก็หันมามองป้าเนียนแล้วก็ถามว่า
อืม
มึงเป็นใคร
เฮ้ย
อ้าว
มาทำอะไรอะไรเงี้ย
เออเออ
เออ
ครับ
แล้วทีนี้ป้าเนียนเขาบอกอ๋อหนูชื่อเนียนอะไรเงี้ยคือทาง กำนันแช่มเนี่ยคือเขาให้มาดูแลยายไงก็เขาจะไปประชุมเขาก็เลยจ้างให้หนูมาดูแลยายสองวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วทีนี้ป้าเนียนเขาก็ถามไปว่าอ่า ยายหิวอะไรไหมอยากกินอะไรไหมแต่สิ่งที่ยายสังวานตอบมาว่า กูกินมึงได้ปะล่ะ
อืม
โอ้ย
เป็นคำตอบที่
กินมึงได้ปะกินมึงได้ปะอะไรอย่างเงี้
เออ ครับ
โอ้ยน่า
ยคือแบบ
ครับน่า
กลัวน่ากลัวเนาะ
เขาทำแบบถามย้ำๆเงี้ยคือแบบว่ากินมึงได้ปะได้ปะอะไรเงี้ย
กลัวเออ
อืมอืม
เออ ครับ
แล้วทีนี้ป้าเนียนเขาก็ตกใจแต่ตอนนั้นป้าเนียนเขาก็ต้องแบบว่าเออ คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนอาการอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยคือแบบน่าจะเป็นคนหลงหลงลืมๆแล้วก็ชอบพูดอะไรเงี้ย
อืม
จนตอนกลางคืนอ่ะคือเรื่องแปลกๆคือมันมันเริ่มขึ้นก็คือว่า ต้องบอกก่อนว่าอาป้าเนียนอ่ะคือจะแยกห้องนอนกับยายสังวานเลย
ครับ
เพราะเพราะว่าคือกลิ่นกลิ่นตัวแกและในห้องแกคือว่ามันเหม็นอับอ่ะ
ครับ
ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะป้าเนียนเขาอานอนไป ประมาณห้าทุ่มเขาก็ได้ยินยินเสียงในในครัวมันเหมือนแบบมีอะไรแบบว่าเหมือนหม้อหล่นเหมือนชามดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือตตอนนั้นอ่ะป้าเนียนเขาก็แบบว่า เปิดประตูไปแต่แต่ไม่ได้ว่าเปิดไปแบบว่าอ้ากว้างนะคือแค่เปิดแง้มดูว่า
แง้ม ๆดู
เป็นใคร ทีเนี้ยพอเปิดไปอ่ะอ่าสิ่งที่ ป้าเนียนเห็นอ่ะ มันเป็นเงาดำๆของคนที่กำลังนั่ง กำลังนั่งอยู่ตรงหน้าตู้เย็นนะครับแล้วก็เหมือนเปิดตู้เย็นแล้วกำลังเหมือนแบบกินอะไรอยู่อะครับ
อืม
ครับ
แล้วทีเนี้ยไอ้ไฟตู้เย็นสมัยก่อนมันจะเป็นไฟส้มๆอะครับ
ครับ
คือเปิดมาคือมันจะจะส่องตรงหน้าอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือภาพที่เห็นอาป้าเนียนบอกว่า เห็น ยายสังวานอ่ะคือกำลังแบบว่ากำลังแบบเอาถุงที่เป็นแบบพวกเนื้อสดเนื้ออะไรที่จะเอาไว้ทำกับข้าวอ่ะ
เออ ๆๆ
คือเอาเอามามานั่งกินมานั่งอะไรเงี้ย
ครับ
ก็คือว่าตอนนั้นป้าเนียนก็แบบว่าอ่านึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยก็กำนันบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่ายายสังวานเขาเป็นอัมพาตครึ่งซีกนี่
อืม
แล้วทำไมเขามาแบบ เดินออกมาในห้องนอกห้องได้อะไรได้อย่างเงี้ย
เออ
ในขณะที่ป้าเนียนกำลังสงสัยคือยายสังวานคือแบบหันหน้ามาแล้วแบบมองมาตรงห้องป้าเนียน
อืม ครับ
คือป้าเนียนก็ก็ก็ด้วยความกลัวก็เลยปิดประตูแล้วก็ล็อก ล็อกไปจนตอนนั้น อ่าป้าเนียนก็เผลอหลับไปด้วยแบบเหมือนความกลัวด้วยเจอภาพอย่างนั้นน่ะ แต่ก็ต้องตกใจคือว่าอยู่ๆได้ยินยายสังวานตะโกนให้ช่วยแบบโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วยเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ก็คือป้าป้าเนียนเขาก็สะดุ้งตื่นว่าเฮ้ยเสียงอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็ได้ยินเสียงแบบยายสังวานคือแบบร้องให้ช่วยแบบเจ็บเจ็บตกเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ป้าเนียนก็คือว่าลืมภาพไอ้ตอนห้าทุ่มไปเลยว่าเจอกับอะไรอย่างเงี้ยป้าเนียนก็เลยแบบว่ารีบเปิดประตูไปแล้วก็วิ่งเข้าไปที่ห้องยายสังวานเนี่ย
ครับ
แล้วก็คือ
ครับ
เปิดไฟอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยป้าเนียนเขาก็แบบว่าเห็นยายสังวานคือนอนอยู่อ่าข้างล่างเตียงก็คือเหมือนแบบตกเตียงแล้วก็นอนกับพื้นอะไรเงี้ย ก็คือป้าเนียนเขาเข้าไปเขย่าตัวปลุกว่ายายยายยายเป็นไรยายเป็นไร แต่แต่อยู่ๆยายสังวานก็แบบหัวเราะ
อื้อฮือ
อืม
มึงมันหลอกง่ายจริงๆนะ
อืม
แล้วก็หันมาแล้วก็ ตาเขาบอกว่าตายายสังวานนะคือจะเป็นตาสีขาวขุ่นเนี่ยคือไม่มีตาดำเลย
ครับ
อา ๆ
อยู่พอเขาหันมาปุ๊บก็กระโจนใส่ป้าเนียนคือจะกัด คอป้าเนียนเนี่ย
เออ
คือป้าเนียนด้วยความแบบว่ากลัวอะไรเงี้ยเขาก็เอามือแบบกันไว้อะไรเงี้ย
อืม
และและในตอนนั้นอ่ะคือ ต้องบอกก่อนว่าอาป้าเนียนเขาจะเป็นคนแบบอีสานเนี่ยคือจะจะ พกของขลังอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องปอบเรื่องอะไรเขาพกอาตอนนั้นเขาบอกว่าพกเบี้ยแก้มาด้วย
ครับ
เขาก็ล้วงไปในแบบกระเป๋าเนี่ยแล้วเอาไอ้เบี้ยแก้นั้นอ่ะคือแบบว่าแตะไปตรงที่หน้าผากแบบ ยายสังวานพอยายสังวาน โดนเบี้ยแก้นั้นอ่ะคือเหมือนแบบเป็น ดิ้นอ่ะดิ้นแบบทุรนทุรายคือแบบร้อนสับร้อนอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือป้าเนียนคือแบบว่ารีบลุกแล้วก็รีบวิ่งออกจากบ้าน วิ่งออกจากบ้าน นั้นไปเงี้ยแต่ยายสังวานก็แบบเหมือนแบบตามมานะคือเหมือนแบบว่า วิ่งตามแต่วิ่งเขาวิ่งเหมือนแบบสี่ขาวิ่งตามมาเงี้ย
วิ่งสี่ขาเลยเหรอ?
เออ
ก็คือ ใช่ครับ
ครับ
พอพอป้าเนียนวิ่งออกไปแบบนอกตัวบ้านเงี้ยก็คือตอนนั้นป้าเนียนก็ คิดแล้วว่าอ่ายายสังวานน่าจะแบบว่ามีอะไรแฝงอยู่ในร่างอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็ตอนนั้นคือป้าเนียนเขาเดินจากอาบ้านกำนัน มาที่บ้านตัวเองก็ระยะทางก็สองกิโลอ่ะคือเดินจาก ตีสามอ่ะมาถึงบ้านตัวเองประมาณตีสี่กว่า
ครับ
แล้วก็มาเคาะประตู แล้วทีเนี้ย แม่ป้าเนียนเขาเปิดมาว่าคือเปิดประตูมาอ้าวมามาได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้เฝ้ายายเขาเหรออะไรเงี้ย แต่แต่ป้าเนียนก็บอกว่า ไอ้นั่น หนูไม่เฝ้าแล้วหนูไม่เฝ้าแม่หนูเจอ อะไรก็ไม่รู้อ่ะยายเขาเป็นเป็นปอบอ่ะอยู่ดีก็จะมากินหนูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือจนตอนเช้าคือว่าอ่า ไอ้นันป้าเนียนก็โทรไปหากำนันอ่าว่าคือเขาไม่ขอเฝ้าแม่ แม่ของกำนันนะนะคือเจอเรื่องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็คือพอโทรเสร็จอะไรเสร็จคือวันนั้นกำนันก็มาหาป้าเนียนถึงที่บ้านเลยนะก็ถามว่าเฮ้ยไอ้นั่นแบบเหมือนกุเรื่องโกหกมาหรือเปล่าทำไมแบบว่า คือแบบหนีมาอย่างนี้ทำไมแบบว่าทิ้งแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วทีเนี้ยอาแม่ แม่ป้าเนียนเขาก็บอกว่า คือบอกไปอ่ะกำนันก็ไม่เชื่อหรอกเอาอย่างนี้กำนัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฉันอ่ะไปตามหาไอ้นั่นหมอธรรมคนหนึ่งอ่าเขาอยู่แบบท้ายหมู่บ้านชื่อตาผัน เดี๋ยวฉันไปตามตาผันแล้วก็ไปที่บ้านกำนันด้วยกันก็คือเดี๋ยวจะพิสูจน์กันเลยว่าอ่าคือจริงไม่จริงอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นอ่า ป้าเนียนแม่ป้าเนียนแล้วก็กำนันแล้วก็อ่าหมอธรรมที่ชื่อตาผันตาผันก็ไปอะไรเงี้ย พอไปถึง บ้านของกำนันก็คือว่า ยายสังวานก็คือแบบว่านอนอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยแต่นอนแบบนิ่งๆแล้วทีนี้อาตาผันเขาก็บอกว่าโอ้ย กำนัน มันกินแม่กำนันหมดแล้ว
อืม
อืม
ที่อยู่อ่ะไม่ใช่แม่กำนันหรอกแต่ทีนี้กำนันเขาก็ไม่เชื่ออะไรเงี้ยคือว่าเอ้ยมันจะไม่ใช่แม่ผมได้ไงเพราะว่าเนี่ยแม่ผมเขาก็ยังแบบว่าคือคุยกับผมอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
อืม
จะมีแบบหลงหลงลืมลืมมั่งอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยตาผันบอกงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวกูพิสูจน์ให้มึงดูอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือตาผันเขาก็ไปล้วงไอ้ที่ย่ามของเขาอ่ะมันจะเป็นตลับแบบว่าสีผึ้งอ่ะ
ครับ
ตาผันก็คือแบบว่าป้ายมา ป้ายที่มือมาเงี้ย
ครับ
แล้วก็เดินไปแล้วก็ป้ายตรงที่หน้าผากของยายสังวานก็คือยายสังวานก็แบบเหมือนร้องแบบเจ็บปวดแบบเจ็บเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีเนี้ยอา ตาผันอ่ะเขาก็ไปล้วงไอ้มีดหมอแล้วก็ปักไอ้ตรงไอ้เนี่ยตรงข้างที่ที่นอนยายสังวานนอนอ่ะคือเหมือนแบบเหมือนท่องอะไรไม่รู้อ่ะคือก็ปักพอปักไปทีนี้ยายสังวานแบบว่าดิ้นแบบแรงมากจนนอนนิ่งไป และแล้วทีเนี้ย ป้าเนียนบอกว่าคือตอนนั้นมันเป็นเหมือนแบบเรื่องเหลือเชื่อนะคือพอ พอตาผันอ่ะคือทำพิธีอะไรเสร็จอ่ะร่างยายสังวานคือแบบว่ามันเป็นสีดำเลยเหมือนแบบเน่าขึ้นเลยคืออะไรเงี้ยคือแบบ
เฮ้ย
เออ
คือเน่าเลยอะไรเงี้ย
เหมือนตายมานานแล้ว
แล้ว ใช่ก็คือว่าตอนนั้นอ่ะอาตาผันก็บอกว่าเนี่ยแม่เองป่วยตั้งแต่เมื่อเมื่อไหร่ล่ะอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยกำนันเขาบอกว่า
เออๆอืม
แม่ผมอ่ะก็ป่วยมาประมาณห้าหกปีแล้ว
ครับ
ก็นั่นแหละ คือตั้งแต่แม่กำนันป่วยอ่ะน่าจะเป็นช่วงนั้นเนี่ยแหละที่ว่า ปอบมันมาแฝงร่างอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ไอ้พวกไอ้พวกเนี้ยคือมันจะชอบแฝงร่างคนที่แบบว่าอ่อนแอพวกคนแก่พวกอะไรติดเตียงเนี้ยคือมันง่ายต่อการแบบแฝงร่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ครับและอันนี้มันก็เป็นแบบเรื่องทั้งหมดเรื่องมันอาจจะไม่ได้ยาวอะไรมาก
อืม ๆ ๆ อา นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะน้องสน๊อต
ใช่ใช่ครับ
เออยายสังวาลย์เป็นไงพี่ขวัญเรื่องนี้
โอ้โฮ คือต้อง ต้องบอกว่าถ้าผมไป ไป ไปเจอแบบนั้นนะ คนแก่ที่กำลังรื้อคุ้ยหาตู้เย็น อะ ตั้งแต่ประโยคแรกที่ ที่เขาบอก "กูกินมึงได้ไหมอะ
โอ้ อันนี้น่ากลัว
กูกินมึงได้ไหม
ประโยคเนี้ย
มึงให้กูกินไหม?"
สะดุ้งนะ
โอ้โฮ เป็นผม ผมเผ่นกลับบ้านแล้วนะ
สะดุ้งนะ เออ
ครับ
ครับ
ๆ ครับ แล้วก็น่าจะเป็นปอบใช่ไหม จากที่เราฟังนะ เหมือนจะเป็นปอบเปล่า อารมณ์เหมือนประมาณนั้นเนาะที่ถูกกินทั้งร่าง
ใช่ใช่ครับ
กินไปนานแล้ว ที่เขาบอกว่ายายของมึงไม่อยู่แล้ว ไม่ใช่ยายมึงแล้ว เออๆ
ก่อนหน้าเนี้ยมี มีการรักษาทางวิทยาศาสตร์ ทางการแพทย์อะไรทั่ว ๆ ไปแล้วใช่ไหม?
ก็มีอ่าก็คือตอนนั้นกำนันเขาก็แบบพาเหมือนไปรักษาทั่วไปแต่หมอก็เหมือนแบบว่าตรวจแล้วก็ไม่เจอแบบอะอะไรอย่างเงี้ยว่าเออผิดปกติอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ที่มันแต่ที่ผิดปกติก็คือว่ายายสังวานเนี่ยคือช่วงกลางวันอ่ะ
ครับ
คือจะไม่ชอบแสงเลยคือ
อืม
อืม
แบบถ้าโดนแสงปุ๊บคือจะบ่นว่าอ่า
ๆร้อน
เหมือนร้อนจับร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับเออๆ
อืมๆ
และอีกอย่างหนึ่งคือกลิ่นตัวแกคือมันแรงผิดปกติมันแรงเหมือนอ่า พี่ขวัญเคยได้กลิ่นแบบ ซากแบบเหมือนหนูเน่าตายป่ะ
โอ้โฮเหม็นอย่าง
ครับ
คือกลิ่นจะประมาณนั้นนะครับ
งั้นเลยนะ ครับ เออ อันนั้นก็ไม่ไหวอะเนาะ
อืม ก็คือไม่ว่าแกจะหายใจออกหรือพูดออกมากลิ่นอะไรก็ที่ออกมาจากแกนี่จะเหม็น
อืม
เป็นกลิ่นเหม็นเน่าเลย
ครับ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ก็คือถ้าเป็นความเชื่อของพวกเราเนี่ย ที่ฟังเรื่องผีกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็แน่นอนว่าลักษณะเนี้ยน่าจะเป็นปอบ
ครับ
แต่ประเด็นคือมันเป็นปอบที่ เอ่อ มันเกิดจากการกระทำของแกเอง หรือว่าโดนคุณไสย อันนี้ก็ต้องไปหาเหตุผลกันอีก
ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าจะใช่ น่าจะเกิดมาจากเข้ามาแฝงมากกว่า คนที่กำลังป่วยอะพี่ขวัญเออ
ปอบ ครับ ครับ
อย่างเงี้ย อย่างที่เรารู้กันบางทีคนนอนป่วยติดเตียง หรือคนที่ เอาคนที่ป่วยอะสมัยก่อนอะเขาจะนอนกินเขาไม่ไปโรงพยาบาลอะ
ครับ อืม
ก็จะมีสิ่งแบบเนี้ยเข้ามาแฝงได้
อืม
เข้าง่ายไง
มันเลยทำให้กลายเป็นความเชื่อที่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้จะต้องเป็นปอบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นเออได้คุณนี่อ่าคุณคุณสน็อตนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะแล้วก็
ครับ
ก่อนจะวางสายไปพี่ติเพื่อก่อนนะน็อตนะ แล้วลองไปฟังแล้วก็ลองปรับ
ครับ
ปรับการเล่าวิธีการเล่านิดนึงน็อตตัดคำว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยออกไปบ้าง
ครับครับ อ่าได้ได้ครับได้ครับ
ตัดคำเชื่อม เออนะแล้วก็เรื่อง คำเชื่อมน็อตจะมีอยู่ประมาณสักสองคำที่พี่ฟังอะนะเออถ้าตัดออกไปบ้างจะดีมาก
แต่โดยรวมแต่โดยรวมการใช้น้ำเสียงแล้วก็การเรียบเรียงโอเคแล้ว
ครับครับครับ
อ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือว่าคือว่าอ่าออกไปบ้างเออ
โอเคเลย
ครับได้ได้ครับได้ครับ
เรื่องมันจะได้ เรื่องมันจะได้ smooth
มันจะกระชับด้วย
เออนะ
ครับ
โอเค แค่นี้ก็พวกเราสองคนก็ขอบคุณมากแล้ว
รู้สึกก็เพื่อนๆในห้อง
ครับ
stream ทุกคนก็ต้องรู้สึกขอบคุณนะที่สนอตเอาเรื่องนี้มาเล่า
อืมอืมได้แล้วก็ ยังไงก็ถ้าว่างๆมาเล่าที่รายการก๊อกก๊อกก๊อกบ้างนะน้องสน็อตเล่าบ่อยๆจะได้ฝึกฝีมือเออนะ
จะได้เก่งๆ
ครับครับ
จะได้เหมือนพี่ขวัญอย่างเงี้ยนะ
<laughs> อย่ามาเปรียบเทียบผมพี่
ครับ
เออแล้วก็ยังไงคุณน็อตที่เขาเขามาคอมเมนต์แล้วก็มา เขาเรียกว่า
เป็นกำลังใจไม่ว่าไม่ว่าพี่เป้จะโพสต์อะไร
ให้ผม
ผมจะโพสต์อะไรคุณสน็อตนี่จะเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจกันตลอดเลย
เออเออเออ เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
ครับครับ
story มากเลยนะที่ผมทำอะนะเออเออเห็นไปฟังอยู่บ่อย
ครับ ครับผม
ใช่ใช่ครับชอบมากครับ
ครับอ้าวขอบคุณมากคุณสน็อต นะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสน็อต
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่เป้ครับ
ครับ
ครับ